เดี๋ยวมิมิวจะพาทุกท่านไปซื้อลูกกระสุนแล้วก็ไปซื้อปืนกันนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูว่าร้านที่ขายลูกกระสุนแล้วก็ ปืนอยู่ไหนกันนะคะ ก็จากเมืองนักดาบนะคะ ก็ให้เรามุ่งหน้าตรงไปยังเมืองอัลเบอร์ตานะคะ ก็เดินมายังท่าเรือนี้เลยค่ะ นี่ก็มาคุยกับกะลาสีนะคะ แล้วก็เลือกไปที่เมืองอัลเบอร์ตามาเนี่ยนะคะ ส่วนปืนที่มิมิวเล่นเนี่ยค่ะ ก็จะเล่นเป็นสาย cri นะคะ ก็จะอัพ AGI Dex หลักนะคะ ก็จะเป็นสายยิง cri ปกติเลย ส่วน skill หลักๆนะคะมิมิวอัพก็จะอัพเป็น skill passive หมดเลยนะคะ ก็จะมี Single Action Level สิบ นะคะ ก็ที่ Level สิบ ก็จะได้ฮิตยี่สิบ แล้วก็ Attack Speed บวก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ skill passive ที่สองนะคะ ก็จะเป็น Snake Eyes นะคะ ที่เพิ่มฮิตแล้วก็เพิ่มระยะการโจมตีด้วยนะคะ ก็ที่ Level สิบ ก็จะได้ฮิตแล้วก็ระยะการโจมตีบวกมาอีก สิบ นั่นเองค่ะ แล้วก็อีก skill หนึ่งนะคะ ก็เป็น skill passive เหมือนกันนะคะ ก็จะเป็น Chain Action ค่ะ เวลาที่เราถือปืนพกแล้วทำการโจมตีนะคะ แล้วก็จะติดเบิ้ลนั่นเองค่ะ ก็จะทำความเสียหายคูณสองนั่นเองค่ะ เวลาที่ติดเบิ้ลนะคะ นี่ ก็สายที่ปกติก็จะอัพสาม skill นี้เป็นหลักเลยนะคะ ที่เหลือก็จะเป็น สาย skill ค่ะ เนี่ยค่ะ มาถึงเมืองอัลเบอร์ตาแล้วนะคะ ก็มุ่งตรงมาที่ ร้านขายยานี้นะคะ ก็จะอยู่ตรงโซนกลางๆของเมืองอัลเบอร์ตานะคะ เข้าไปด้านในเลยนะคะ พอเข้ามาด้านในเราก็จะเจอกับ คุณลุงนี้นะคะ นี่คุณลุง Trading Merchant นี้นะคะ แล้วก็ทำการ ซื้อขายได้เลยค่ะ ก็สามารถซื้อลูกปืนนะคะ แล้วก็สามารถซื้อลูกปืน ก็จะมีทั้งลูกปืนแบบลูกปืนธรรมดา แล้วก็ลูกปืน กระสุนเงินนั่นเองค่ะ แล้วก็จะเป็นกระสุนที่มีพลังโจมตีเพิ่มขึ้นมาอีกห้าหน่วยนะคะ อันนี้ ก็จะมีปืน ต่างๆนะคะ ก็จะมีทั้งปืนไรเฟิล ปืนลูกซอง แล้วก็ปืนพกนะคะ มากมายค่ะ ก็ ปืนนี้นะคะ ก็จะเป็นปืนธรรมดานี้นะ ปืนธรรมดาก็ใช้ได้ตั้งแต่เลเวลหนึ่งเลยนะคะ ก็จะ เหมือนปืนนี้จะแจก จะแจกมาตั้งแต่เริ่มต้นแล้วนะคะ ก็ไม่ต้องซื้อแล้วเนาะ แล้วก็จะมีปืน Crimson Bolt นะคะ ก็จะเป็นปืนพกนะ ก็จะมีพลังโจมตีที่ สี่สิบห้า นะคะ แล้วแต่ว่าฮิตของเราจะโดนลบไป สิบ นะคะ แต่ยังไงเราก็อัพ Dex อยู่แล้วเนาะ แล้วก็เราก็มี skill passive ที่เพิ่มค่าฮิตอยู่แล้วก็ น่าจะไม่ค่อยเป็นผลเท่าไหร่กับสายยิงไกลเนาะ อืม ก็จะเป็นปืนลูกโม่หรือปืนพกนะคะ เราก็จะมีปืนไซโคลนนะคะ ปืนนี้ก็จะเป็นปืนยาวหรือปืนไรเฟิลเนี่ยเนาะ อันนี้ก็จะได้ค่าฮิตบวกสิบ แล้วก็ cri rate อีกสิบนะคะ แล้ว เอ ที เค ก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบนะคะ มีสาย cri ถูกใจสิ่งนี้เลยนะคะ ใช้ได้ตอนเลเวล ยี่สิบสี่ นะคะ แล้วปืนต่อมานะคะ ก็จะเป็นปืน Rolling Stone นะคะ ปืนนี้ก็จะมีพลังโจมตี หนึ่งร้อยสามสิบห้า นะคะ ก็จะเป็นปืนลูกซองค่ะ ถือว่าเป็นปืนที่ใช้เริ่มต้นได้ดีมากๆนะคะ นี่มิมิวก็ใช้ปืนนี้อยู่เลยนะคะ เก็บเลเวลตอนนี้ก็เลเวล ยี่สิบห้า ละ ก็จะมีใช้ได้ตั้งแต่เลเวล สิบสี่ นะคะ เอ ที เค สูงมาก ปืนต่อมาก็จะเป็นปืนลูกซองนะคะ ปืน Black Rose นะคะ นี่ก็พลังโจมตีสูงขึ้นมาอีกนะคะ ใช้ได้ตอนเลเวล สามสิบห้า พลังโจมตีก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะคะ เลเวล สามสิบห้า เราถึงจะสามารถใช้ได้นะคะ ปืนเลเวล สอง ค่ะ ตีบวกง่าย ต่อมาก็จะเป็นปืนไรเฟิลนะคะ ปืนนี้นะคะ ก็จะเพิ่มค่า cri rate ยี่สิบ หน่วยนะคะ แล้วก็เพิ่ม delay ในการโจมตี สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็มีโอกาสร่าย skill tracking level ห้า อัตโนมัตินะคะ แต่ว่าปืนนี้สามารถใช้ได้ตอนเลเวล เจ็ดสิบ นะคะ พลังโจมตีอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ค่ะ สาย cri ถูกใช้สิ่งนี้ ปืนต่อมาก็จะเป็นปืน Jungle Cabinet Cabinet นะคะ ก็จะเพิ่ม cri rate สี่ แล้วก็เพิ่มความเร็วในการโจมตีนะคะ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ว่าจะลดค่าฮิตลง หนึ่งส่วนสาม ของ base dex นะคะ ก็จะลดค่าฮิต แต่ว่าก็จะเพิ่ม cri rate ขึ้นมา แล้วก็เพิ่ม attack speed นะคะ แล้วก็พลังโจมตีก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะคะ ใช้ได้ตอนเลเวล เจ็ดสิบ ค่ะ ต่อมาก็จะเป็นปืนลูกซองนะคะ ปืนลูกซองนี้ก็จะฮิตลบ ห้า แต่เพิ่มความเร็วในการโจมตี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ จะสร้างความเสียหายแบบกระจาย ก็พลังโจมตี แปดสิบ อะค่ะ ใช้ได้ตอนเลเวล เจ็ดสิบ ค่ะ ปืนนี้ก็น่าจะเป็นปืนที่แบบสำหรับใครที่แบบต้องการ Attack Speed แบบเยอะๆอะไรเงี้ยเนาะ แต่พลังโจมตีมันน้อยมากเลยนะ ไม่น่าใช้ค่ะ ก็ปืนที่ใช้เริ่มต้นนะคะ มิมิวก็จะใช้ปืนนี้นะคะ Rolling Stone นี้นะคะ ใช้ได้ตอนเลเวล สิบสี่ ค่ะ ก็เริ่มแรกก็จะใช้ปืนนี้ก่อน ปืนที่แจกมาตอนที่เราเปลี่ยนคลาสเสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ต่อมาก็ปืนนี่เลย Rolling Stone แล้วก็ตอนนี้เลเวล ยี่สิบห้า ก็จะมาใช้ปืนนี้แทนค่ะ ปืนไรเฟิลนี้นะคะ ไซโคลน ใช้ได้ตอนเลเวล ยี่สิบสี่ นะคะ ก็จะซื้อปืนนี้มาใช้เลย ตอนนี้ค่า crit rate ก็จะอยู่ที่หกนะคะ เดี๋ยวจะใส่ปืนนี้ไปก็จะได้ค่า crit rate มาเป็นสิบหกนะคะ ดีมากๆเลยค่ะ นี่นะคะ ก็ใครที่เล่นสายไหน หรือใครที่ยังไม่รู้ว่าปืนสามารถซื้อได้ที่ไหนนะคะ ก็มานี่เลยค่ะ ซื้อที่นี่ได้เลยนะคะ เปิดดูอีก ว่าจะมีไหม อยากได้อ่ะ เนี่ยอาวุธนินจามันก็มีอยู่นะ มันก็ต้องมีสิ เฮ้ย นี่ไง มาแล้ว ได้แล้ว เย้ นี่นี่เอ้ย มีอยู่จริง อาวุธนินจาเก็บไว้ก่อน เดี๋ยวเผื่อจะเล่น เจ๋ง เจ๋งแจ๋ว นี่ Garrison แต่เป็นอาวุธ เวลสอง tier หนึ่ง อ๋อ ใช้ได้ตอนเวลห้าห้าหรอ แต่เราสามารถไปเจาะรูได้นะ ได้แล้ว ที่บวกไว้ใช้ก็พอเนาะ อือหือ เออมันจะใช้ประมาณเท่าไหร่อ่ะ เอามาอีกแปดเนาะ แปดก้อน เราจะบวกเจ็ดเอง ไปค่ะ ลุย ปืน Garrison เปิดจากกล่องนะคะ ไปเลยจ้า ลุย เอ้ย อัตราสำเร็จ อ๋อ เหมือนกัน โอเค เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตีบวกแบบมั่นใจ มันไม่ล้มเหลวหรอกนะ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะแก เออ อีกคลิกเดียว บวกเจ็ดเลย แจม แชโดว์